สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีสหายทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ก็ยามบ่ายๆ ของวันอังคารนะครับ พี่น้อง มาอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าแล้วพี่น้อง ก็พาพี่น้องเข้า ต้อนรับพี่น้องเข้าบรรยากาศที่ทุ่งนาพาฝันอีกแล้วครับท่านนะครับ มื้อนี้พี่น้อง พาพี่น้องมาชมบรรยากาศนะครับ ที่ทุ่งนาพาฝัน ดูผลไม้พี่น้อง วันนี้เราไม่ได้กินสัตว์ วันนี้เรากินต้นไม้ มากินผลไม้กันพี่น้อง วันนี้ให้พี่น้องมาดูต้นไม้ก่อนเนี่ย โอ้โห พี่น้องเอ้ย ต้นกล้วยพี่น้อง น้ำว้าปากช่องพี่น้องนี่ครับ น้ำว้าปากช่อง โอ้โห พี่น้องเอ้ย ว่าซ้ายบ่ว่าขวาพี่น้อง นี่พี่น้องเอ้ย เอ้ย เนี่ย พริกพี่น้อง พริก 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 บักพริกพี่น้อง ชะอมพี่น้อง โอ้ย ไอ้กระเจียวพี่น้องเอ้ย อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้อง มีหมดทุกอย่าง พริกพี่น้อง ว่าซ้ายว่าขวาพี่น้องนี่ นี่ พริก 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 ปลอดสารพิษพี่น้องเอ้ย มะละกอพี่น้อง โอ้ บักกล้วยพี่น้อง บักกล้วยบ่ต้องเว้าถึงพี่น้อง บักกล้วยบ่ต้องเว้าถึงเลยพี่น้องเอ้ย พาพี่น้องมากินบักกล้วยได้มื้อนี้ กินกล้วยแล้วพี่น้องมื้อนี้ กินกล้วย กินกล้วย กินกล้วยได้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ทุ่งนาพาฝันของเราพากินกล้วย โอ้โห นี่มะฮอกกานีนี่ปลูกไว้ใต้ต้นกล้วยนี่ เอ้ย มะฮอกกานีต้นนี้ใหญ่แฮง เอ้ย สิพาพี่น้องชมบรรยากาศ เอ้ย บ่จะว่าพี่น้องเอ้ย ในห้องน้ำนี่ก็มีทุกอย่างพี่น้องเอ้ย มีเผือกพร้อมพี่น้องนี่ เผือก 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 เอ้ย นี่ มัลเบอร์รี่เด้พี่น้องเอ้ยนี่ มีกระเจียวหวานด้วยพี่น้องเอ้ยนี่ ทุกอย่างพี่น้อง ของกินมีทุกอย่างพี่น้องเอ้ย เอ้ย โอ้ มีอ้อยนำพี่น้อง มีอ้อยนำนี่ อ้อย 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 นี่อ้อย อ้อย มีอ้อยนำ มีกล้วยพี่น้องเอ้ย บักกล้วย สิพาไปตัดบักกล้วยพี่นี่ กัดบักกล้วย บักฮุ่งพี่น้อง พาไปตัดบักกล้วยไปนี่ บักม่วงก็มีได้พี่น้อง สิพาไปกิน ต่อให้โควิดอีก10 ปีก็บ่ตายครับ ที่ทุ่งนาพาฝันพาไปกินบักม่วงก็มี บักม่วง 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 พี่น้อง บักม่วง อยากกินหยังก็ได้กินพี่น้อง อยู่ทุ่งนาพาฝันพี่น้องเอ้ย มาตัดบักกล้วยก็มี บักกล้วย บักกล้วย ถึงมันจะผลไม่สวยก็นะพี่น้องเอ้ย ตัดบักกล้วยพี่นี่ ตัดบักกล้วย นี่ นี่ เหลืองแล้ว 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 มื้อนี้ตัดบักกล้วยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ ตัด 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 นี่ นี่ บักกล้วยสุกคักเครือแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ กินบักกล้วย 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 มื้อนี้กินบักกล้วย บักฮุ่ง บักฮุ่ง บักฮุ่งพี่น้อง บักฮุ่ง ทุ่งนาพาฝันของเรามีทุกอย่าง มีทุกสิ่งสรรให้คุณเลือกเด้อพี่น้องเด้อ เอ้ย บักกล้วย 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 กินบ่หมดพี่น้อง อีก ตัดกล้วยพี่น้อง นี่ตัดกล้วย กินกล้วย มื้อนี้กินกล้วยพี่น้อง คือเก่า คือเก่าพี่น้อง อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้อง กินกล้วย กินกล้วยมื้อนี้ เดี๋ยว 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 เอ้ย กินกล้วย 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 มื้อนี้กินกล้วยพี่น้อง มื้อนี้กินกล้วย กินกล้วย กินกล้วยมื้อนี้ กล้วยพี่น้อง โอ้ย พี่น้อง นี่ นี่ ส่ำนี้ก็ได้กินพี่น้อง ส่ำนี้ก็ได้กินพี่น้อง กินกล้วย กินกล้วย เย้ กินกล้วยพี่น้อง มื้อนี้กินกล้วยพี่น้องเนี่ย เนี่ยพี่น้อง กินเลย เนี่ย เห็นป่ะพี่น้อง อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้อง ให้โควิดอีก 10 ปี ทุ่งนาพาฝันนะครับ ไม่ตายพี่น้อง โอเคครับพี่น้อง โอเค แค่นี้แหละพี่น้อง แค่นี้แหละ โอ้ย มดกัด